มาเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีนี่มาตามคำเรียกร้องนะวันนี้ ป้าอ้อยก็จะมารื้อหัวบอนเงาะถอดรูปเพื่อนๆ แบ่งปันเพื่อนๆเนาะ ไม่รู้หรอกว่ามันจะเท่าไรบางคนเขาก็จะซื้อยกกอ มีเพื่อนๆโทรมาไล่คนเลยเพื่อนๆว่าจะซื้อยกกอบ้างแหละอะไรบ้างแหละแต่นี้ป้าอ้อยว่า เราแบ่งๆกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าตั้งคนก็ตั้งยากได้อะ ยังว่าแล้วหัวมันแก้มันไม่ใช่หัวเล็กๆแบบว่าเป็นลูกเงาะเนี่ยเพื่อนๆ อึ๊บอ่ะเดี๋ยวป้าอ้อยมารื้อต้นเล็กนี่ก่อนที่บอกเพื่อนๆว่าจะค่ายเนี่ย เพราะป้าอ้อยไม่รู้ว่ามันหัวมันจะใหญ่หรือหัวมันจะเล็กไงเพื่อนๆ เราก็รื้อให้เพื่อนๆเห็น แล้วป้าอ้อยก็จะค่ายตามสายนนเพื่อนไม่ใช่ต้นละ50 บาทนะอันนี้ไม่มี50 บาทนะแบบเนี้ย เพื่อนๆ50 บาทไม่มีนะจ๊ะ <laughs> ไม่รู้ว่ามีหัวหรือเปล่าเดี๋ยวค่ายไปบอกมีหัวมีหัวถ้ามันไม่มีหัวมันจะเสียป้าอ้อยนะ มันจะเสียมู่นะเพื่อนๆ ไม่ใช่เสียม่านะเสียมู่ เดี๋ยวดูก่อนโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย คุณป้าเขาเลี้ยงแบบนั้นแหละยังว้าดินล้วนๆเพื่อนๆแบบดินเนี้ยป้าอ้อยเอามือแงะนี่ยังไม่ออกเลยนะเพื่อนๆขนาดเอาอามเสาะเนี่ยโอ้โห เพื่อนๆเอ้ย เพราะว่าป้าอ้อยไม่ยากจะให้ไอ้นี้ฉ่ำต้นฉ่ำป้าอ้อยเลยเอาน้ำไอ้นี้ถ้าป้าอ้อยเอาไอ้นี้แงะกลัวมันจะไปปาดหัวถ้ามันมีหัวนะเนาะเพื่อนๆเนาะป้าอ้อยจะบอกว่าเงาะถอดรูปป้าอ้อยมีเยอะนะนุชเพื่อนๆอยู่ในตะเข่ง ทุ่งเงินทุ่งทองก็มีเพื่อนๆที่เอาแม่ทุ่งเงินทุ่งทองผ้าแล้วก็แม่ฟังไม่รู้ชิงเงาะไปอยู่ได้ไงในนั้นมันขึ้นทะลุตะเข่งมาแย่เพื่อนๆอยู่ทุกที่ บอกแล้วเงาะเนี่ยเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆต้องทำใจ ว่าแบ่งต้นนี้ก้อนต้นเนี่ยไม่ยากจะแบ่งเลยเพื่อนๆมันยากจะเอาไว้อย่างนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ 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 โอ้โหเพื่อนๆเอ้ย นี่เพื่อนๆยายหวานยิบไอ้นี้ให้หน่อยดิ ทาด โอ้โหเพื่อนๆดู ไม่รู้ว่าอะไรเลยนี่เพื่อนๆเนี่ยก็มันฮักออกมาแบบนี้ เนี่ยมันมีอีกเปล่า โอ้เพื่อนๆเอ้ย มันก็มีอยู่หัวเดียวของมันนั่นแหละ เสร็จอึ๊บ โอ้โหดินล้วนๆอย่าค่อยมาเคาะ อึ๊บ เดี๋ยวอ่ะกระถางหนึ่งพอป้าอ้อยต้องเอากระถางไปคืนเข้าเพื่อนๆ
เนี่ยเอากี่ธาตุ
เอาธาตุเดียว จะมาใส่หัวเงาะให้เพื่อนๆดู
โอ้โห อ้วนนะนะ
เราก็จะได้รู้ว่ามันใหญ่มันเล็กแค่ไหน
แล้วไม่เอาเสียมมาไง
หัว เนี่ยบอกว่าเสียมแงะมันก็จะไอ้นี้ จะโดนหัวหัก แยะ ยายเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆใจเย็น เราก็ต้องลืออย่างเงี้ยเพื่อจะไม่ให้มันไอ้นี้เพื่อนๆก็หัวนึกมันมี3ต้น <laughs> ป้าอ้อยไม่ค่ายหรอกหัวที่มี3ต้นเนี่ย ป้าอ้อยจะค่ายแค่ต้นที่มันมีหัวเดียวหัวไข่หัวมันนะเรากติกาเพื่อนๆได้เลย เรามาลือกัน เพื่อนๆจะเอาต้นไหนแต่ถ้าเพื่อนๆรุ่นนี้ไปก็คือเพื่อนๆก็คือมันแก่แล้วก็โชคดีแหละ ใครที่ได้ไปก็ โชคดีแล้วป้าอ้อยก็ได้เอาไว้เลี้ยงอีกไงเพื่อนๆเดี๋ยวก็แบ่งปันพอมันใหญ่อะ ป้าอ้อยจะยกให้ทั้งหัวนี่ไม่ต้องกลัวป้าอ้อยจะป้าจอมนะเพื่อนๆไม่มี พอทุกคนที่ได้เข้าป้าอ้อยไปก็รู้ไม่เคยมีแน่นอน เดี๋ยว โอ้อันนี้อยู่หลักลึกมากเลยเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โหเพื่อนๆเอ้ยยันก้นกระทั่งนู้นน่ะ แบบ โอ้โหเพื่อนๆ เราจะค่ายได้ยังไงล่ะอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็มันไม่ได้มี มันหัวเดียวเลยเนี่ย <laughs> ตายห้าแล้ว หรือออกมาจะทำยังไงดีเอ่ย แล้วเราจะทำยังไงดีเอ่ยเพื่อนๆเตี้ยปิดน้ำหน่อย เสร็จละเสร็จละ โอ้โหเปี้ยน ไปโดด
น้ำง่าย โอ้ หัวเดียว
มา เพื่อนๆป้าอ้อยจะให้เพื่อนๆดู ก้อนเนี้ยมันหัวเดียวนะเพื่อนๆแล้วป้าอ้อยจะค่ายยังไงล่ะ อ้าวแล้วเพื่อนๆจะให้ป้าอ้อยแบ่งมาแล้วเนี่ย มันอยู่โอ้โหเป็นกุ้มเป็นก้อน อู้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  อู้ลุด อู้อู้นี่หนึ่งต้นหนึ่งหัว มาแล้ว อู้อันนี้มีแค่เคี้ยวอันนี้ไม่มีหัวแต่มีเคี้ยวอันนี้ก็จะถูกหน่อย โอ้ยเพื่อนเพื่อนลุดลุดลุด <laughs> เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันแยกออกมาเอง นี่อุ้ยอุ้ย นี่หัวเพื่อนเพื่อน อันนี้ดึงกีบ อันนี้มันไม่รุดเพื่อนเพื่อนอันนี้ป้าอ้อยไม่ค่าย ป้าอ้อยข้อไหวนะนี่อันนี้รุดไหมเนี่ย อันนี้ไม่หลุด
มันนั้นต้นเดียวนะ
คือซ่องก่อนี่ไม่ค่ายเพื่อนๆเพราะว่าป้าอ้อยจะเอาไว้ปลูก เพราะว่ามันไม่แยกไงเพื่อนๆไม่ต้องเอาไปหรอกเนี่ยถ้ามันไม่แยกก็ไม่ต้องเอาป้าอ้อยก็จะได้เลี้ยงของป้าอ้อยเป็นพุ่มเป็นก็เลื้อยไปอีกเพื่อนๆนี่ป้าอ้อยให้ดูหัวเนี่ยถ้าเลี้ยงมาเก้ามานมมานานเพราะว่าป้าเนี่ยเขาไม่เคยรื้อเลยนะเพื่อนๆที่ป้าอ้อยไปแบ่งเข้ามาเขาก็งัดแงะเอามาเป็นต้นๆอย่างนี้แหละให้ป้าอ้อยเพื่อนๆเนี่ยเงาะถอดรูปเดี๋ยวป้าอ้อยจะปลูกเข้าอย่างเก่า ซ่องก่อนี้ป้าอ้อยจะรวมในกระถางเดียวกัน ถ้าเกิดใครจะรับนะจ๊ะ ต้นนี้เพื่อนๆต้นนี้โอ้โหไม่ได้ปากกามาจะจำได้ไหมอะ หัวเนี่ย หัวเท่าหน้าแข้งเนี่ยเพื่อนๆ หัวเท่าลูกใหญ่ต้นนี้ป้าอ้อยขาย350เพื่อนๆจำไว้ด้วยนะ350ต้นนี้เพื่อนๆต้นนี้ดูหัวย้อมลงมาหน่อยต้นนี้ป้าอ้อยขาย280เพื่อนๆไม่รวมส่งนะจ๊ะค่าส่ง50 บาทเหมือนเดิม ให้ดูหัวอันนี้300อันนี้280เพื่อนๆแล้วก็ต้นนี้ ก็280เหมือนกันเพื่อนๆคือต้นใหญ่หัวนะเพื่อนๆคือมันมีหัวนะหัวจริงและหัวแก้ถ้าไปแล้วก็จะเป็นซี่นี้เลยนะจ๊ะค่าย3ต้นเพื่อนๆแต่ซ่องต้นนี้คือไม่มีหัวแต่ก็เป็นต้นแก่ แต่มีรูปร่างแบบเนี้ย อันนี้ต้นละ150 บาท พอ เดี๋ยวป้าอ้อยจะชำไว้ให้เพื่อนๆถ้าจะเอาต้นไหนก็ทักมา ได้แค่5ต้นนะจ๊ะมี300แล้วก็280คู่หนึ่ง อ๋อไม่ต้องละมี3หัวรู้เรื่องแหละ มี300 300นี่มีต้นน้อยด้วยนะแล้วดูหัวใหญ่มากนะเพื่อนมันใหญ่โอ้โหยังกับลูกส้มเลยนะนี่ดูใบนี่300นะเพื่อนๆใครอยากได้ แล้วเนี้ย280เพื่อนๆซ่องต้นดูหัว หัวเท่ากันใบเท่ากันเห็นป่ะเพื่อนๆ280อันนี้ต้นละ150ไม่เอาดีกว่าเอาต้นละ100อันนี้ <laughs> เพื่อนๆอันนี้กาบไม่ดีทิ้ง นี่ต้นละ100 บาทเพื่อนๆ แต่รูปร่างแบบนี้นะให้ดูก่อนนะ100เดี๋ยวป้าอ้อยจะปลูกไว้ให้ ส่วนต้นนี้นี่ที่เอามันหรือกระทั่งเล็กเนี่ยมันอยู่ในเดียวกัน เนี่ยเพื่อนๆจะค่ายได้ยังไงล่ะเนี่ยหัวมันรุดไปจากอันนั้นแหละเห็นป่ะเพื่อนๆนี่ อันนี้มันก็จะเตรียมออก หรือถ้าเพื่อนคนไหนจะเอาป้าอ้อยก็ไม่รู้ว่าใครจะเอาบ้างทำไมเดี๋ยวจะปาดหัวนี้ให้ก็ได้หัวหนึ่งเนี่ย200 280เนี่ยได้อยู่นะเพื่อนๆนี่เนี่ยได้ขนาดนี้เลยนี่280หัวนี่น่าจะได้อยู่ เนี่ยรอยมันเตรียมมันจะแยกออกมาแล้วนะเพื่อนๆ เนี่ยมีหัวเพื่อนๆแล้วก็โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆเอ้ยเนี่ยมันไม่ได้แยกออกมาจากกันเลย มันขึ้นนี่มันขึ้นตะน่องตะแน่งไปหมดเลยเนี่ยเพื่อนๆนี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่มีนอกำลังขึ้นไหมเนี่ยต้นเก้าแก้โบราณเลยป้าอ้อยดีใจดีใจที่ได้มาเพื่อนๆเดี๋ยวป้าอ้อยจะไปปลูกยังเก้า เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยวันเนี้ยป้าอ้อยก็มาพูดถึงเรื่องเงาะถอดรูปนะจ๊ะใครที่อยากจะได้เงาะถอดรูปของป้าอ้อยต้นแก่ต้นแม่เนี่ยแยกออกมาเนี่ยเพื่อนๆแยกออกมาแล้วก็มีหัว ค่ายพร้อมหัวนะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะว่าป้าอ้อยจะเอาตัดหัวไว้นะจ๊ะเพื่อนๆหัวยกไปให้อย่างนี้เลยหัวใหญ่นี้ก็คือ300นะจ๊ะ เมื่อกี้เราบอก300นะพี่เนาะ300เฮ้ย350จำได้อยู่ ใช่ป่ะใช่350เนี่ย หัวเนี้ยหัวใหญ่350มีซ่องต้นแล้วเนี่ย350และอันนี้280คู่นี้ อันนี้ใหญ่เท่าลูกมะนาวยักษ์ลูกมะนาวยักษ์ก็แหละเพื่อนๆเนี่ย อันเนี้ย280อันนี้ต้นละ100 บาทนี่เพื่อนๆ100 บาทมีซ่องต้นก็แยกได้เท่านี้แหละเพื่อนๆถ้าก่อใหญ่นี้ก็โอ้โห ไม่ได้ค่ายหรอกเพื่อนๆก็มันอยู่หัวเดียวกันหมดป้าอ้อยข้อเก็บไว้ก่อนเนาะก่อใหญ่เนี่ยเนาะ ละวันนี้นะเพื่อนๆป้าอ้อยก็เนี่ยพาเพื่อนๆมาดู ยิ่งเลี้ยงเนี่ยเห็นปะมันก็เหมือนหัวเพือกหัวหมันเพื่อนๆเลี้ยงไปเถอะเพื่อนๆใครที่เพิ่งจะเริ่มมาเลี้ยงเราเลี้ยงไว้สักปี2 ปีเดี๋ยวมันก็แก่มันก็สวย ต้นไม้ยิ่งแก่มันก็ยิ่งสวยเนี่ยว่าพอเลี้ยงมาเนี่ยก็หัวใหญ่ หัวใหญ่ FF เนี่ยเพื่อนๆไม่ใช่ว่าโอ้โหใครยากได้เราจะมาค่ายแผงนะเพื่อนนี่มันใหญ่ มันใหญ่มันมีนอด้วยนี่เพื่อนๆมันมีนอแล้วมันก็กำลังจะเกิดไหมนี่โอ้โหเขาเลี้ยงมาตั้งหลายปีดีดักเป็นสิบสิบปีเพื่อนๆเนี่ยนี่แล้วก็มีต้นนี้โผล่มาเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย350เนี่ยทำไมมันจะไม่คุ้มเพื่อนๆดูความสวยของนาง เห็นป่ะใบป้าอ้อยดึงทิ้งไปแล้วใบหนึ่งมันเหี่ยวเพื่อนๆ เนี่ย สุดท้ายเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆถ้าเกิดใครอยากจะได้ก็ทักป้าอ้อยมาป้าอ้อยก็จะให้คนที่เขานั้นมาก่อนนะเนาะ ถ้าลือแล้วไม่มีใครเอาก็ไม่เป็นไรป้าอ้อยก็จะปลูกไว้อย่างนี้แหละมันสวยดีไม่ซีเรียสตรงไหนหรอกจ้ะเพื่อนๆแต่ก็ยังว่าแหละถ้าลือแล้วก็อยากจะขายบ้างอันไหนที่ปลูกก็ปลูกไว้ ถ้ากอนี้ถ้าใครจะเอาเนี่ย1 2 3 4ต้น มี4ต้นแต่หัวใหญ่ป้าอ้อยจะขายให้ก็ได้ กอนี้4ต้นป้าอ้อยข้อ500อ่ะ500กอเนี้ยถ้าใครเอา ไอ้เงาะกอนี้ก็อันนี้ข้อ350อันนี้ข้อ500เอาสิเลือกเอาใครจะเอากอใหญ่หรือกอเล็กเนาะเพื่อนๆเนาะมี4ต้นแล้วก็1หัวเท่านี้อ่ะเนี่ยป้าอ้อยข้อ500กอนี้เพื่อนๆแล้วแต่นะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะรีบเอาน้องๆมาใส่กระถางเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะเหี่ยว สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาดูเข้ามาชมเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าบอกโอ้โหโทรมา ป้าอ้อยน่ารักขอบคุณจ้ะน่ารักซ่า <laughs> ไม่ใช่น่ารักหรอกน่ารักซ่าเพื่อนๆพูดก็พูดผิดพูดไปพูดมาพูดวกวนไปเรื่อยนะเพื่อนๆบางทีต้องคอยเตือนป้าอ้อยนะป้าอ้อยนั่นแหละพูดไปเรื่อยจำไม่ค่อยได้จ้ะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนแล้วก็เพื่อนใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามาดูคลิปป้าอ้อยนะก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะ เพื่อนเก่าเพื่อนอะไรหรือเพื่อนใหม่ก็ช่างเถอะที่ป้าอ้อยพูดผิดพูดพลาดไปหรือว่ามีคำพูดใดๆที่ไม่เหมาะสมป้าอ้อยก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจะได้ทื่อซ่านะวันนี้ป้าอ้อยก็ขอจบแค่นี้แหละวันนี้มาทำเกี่ยวกับเรื่องเงาะโดยเฉพาะเลยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้เพราะว่ามีเพื่อนๆเรียกร้องกันมาเยอะแล้วป้าอ้อยก็จะต้องเอากระถางไปคืนเข้าด้วยไงก็เลยนะเพื่อนๆนะวันนี้ป้าอ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า